วันนี้นะครับเราก็จะมาสรุปสมบัติของจำนวนนับนะครับ ความหมายของจำนวนนับ จำนวนนับได้แก่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆนะครับ จำนวนนับอาจเรียกว่าจำนวนเต็มบวกหรือจำนวนธรรมชาติก็ได้ครับ ตัวประกอบคือจำนวนเต็มน้อยๆที่ไปหารจำนวนนั้นลงตัว เช่น สี่ เป็นตัวประกอบของ แปด เพราะว่า สี่ สามารถหาร แปด ได้ลงตัว จำนวนคู่และจำนวนคี่ จำนวนคู่คือจำนวนนับที่สามารถหารสองได้ลงตัว จำนวนคี่คือจำนวนนับที่ไม่สามารถหารสองได้ลงตัวครับ ข้อควรรู้นะครับ จำนวนคู่บวกจำนวนคู่และจำนวนคี่บวกจำนวนคี่ได้จำนวนคู่ครับ ส่วนจำนวนคู่บวกจำนวนคี่ได้จำนวนคี่ จำนวนคี่คูณจำนวนคี่จะได้จำนวนคี่ครับ ส่วนจำนวนคู่คูณจำนวนคู่และจำนวนคู่คูณจำนวนคี่ได้จำนวนคู่ครับ จำนวนเฉพาะคือจำนวนนับที่มากกว่าหนึ่ง และมีตัวประกอบเพียงสองตัวคือหนึ่งและตัวเอง บางครั้งเรียกจำนวนเฉพาะว่าตัวประกอบเฉพาะ การแยกตัวประกอบ คือการคูณของตัวประกอบเฉพาะวิธีในการแยกตัวประกอบ มีสองวิธีคือ วิธีการตั้งหารสั้น และวิธีแยกตัวประกอบ หรมหารร่วมมาก และครนคูณร่วมน้อย หรมคือตัวมากที่สุดที่สามารถนำไปหารลงตัวทั้งหมด ครนคือตัวที่น้อยที่สุดที่ถูกหารลงตัวทั้งหมด การหาหรมและครนทำได้สามวิธี คือการแยกตัวประกอบ การตั้งหารสั้น และการตั้งหารสองแถว ระบบจำนวนเต็ม จำนวนเต็มคือจำนวนที่ไม่มีเศษส่วนหรือทศนิยมเป็นส่วนประกอบ จำนวนเต็มแบ่งออกเป็นสามชนิดได้แก่ จำนวนเต็มศูนย์ จำนวนเต็มบวก และจำนวนเต็มลบ จำนวนบนเส้นจำนวน จำนวนที่อยู่ซ้ายมือจะมีค่าน้อยกว่าจำนวนที่อยู่ขวามือเสมอ ค่าสมบูรณ์ ค่าสมบูรณ์จะมีค่าเป็นบวกเสมอ เพราะเป็นค่าที่แสดงระยะห่างกับศูนย์ เลขยกกำลัง a ยกกำลัง n เมื่อ a เป็นฐาน และ n เป็นเลขชี้กำลัง ความหมายคือ a คูณกัน n ตัว สมบัติของเลขยกกำลังมีดังนี้ เมื่อเลขชี้กำลังเป็นศูนย์จะมีค่าเป็นหนึ่งเสมอ เมื่อเลขยกกำลังคูณกัน ถ้าฐานเหมือนกัน สามารถนำเลขชี้กำลังมาบวกกันได้ ถ้าเลขยกกำลังหารกัน ถ้าฐานเหมือนกัน สามารถนำมาลบกันได้ เมื่อเลขยกกำลังซ้อนกัน สามารถนำมาคูณได้ เมื่อมีตัวเลขมากกว่าหนึ่งตัวอยู่ในวงเล็บยกกำลัง สามารถแตกตัวออกได้ เมื่อเลขยกกำลังติดลบ สามารถนำมาหารได้ ทศนิยมและเศษส่วน ทศนิยมใช้เรียกว่าจุดทศนิยม เศษส่วนมีสามแบบ คือ เศษส่วนแท้ เศษส่วนเกิน และเศษส่วนคละ การประมาณค่า ใช้ค่าประมาณในการคิดแบบคร่าวๆ หลักการปัดเศษคือมากกว่าห้าให้ปัดขึ้น และถ้าน้อยกว่าห้าให้ปัดทิ้ง คู่อันดับและกราฟ มักใช้ลักษณะ กราฟจะใช้ระบุพิกัดในระบบพิกัดฉาก จุดกำเนิดคือจุดที่ทั้งสองเส้นตัดกัน แนวนอนหรือแกน x แนวตั้งหรือแกน y กราฟของคู่อันดับ จุดระนาบบนคู่อันดับ สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว สมการเป็นประโยคที่แสดงการเท่ากันของจำนวน สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว คือสมการที่มีตัวแปรตัวเดียวอยู่ในรูป ax บวก b เท่ากับศูนย์ มีตัว x เป็นตัวแปร ตัว a และตัว b เป็นค่าคงตัว และ a ไม่เท่ากับศูนย์ ความสัมพันธ์ระหว่างรูปเรขาคณิตสองมิติและสามมิติ รูปเรขาคณิตเป็นรูปที่ประกอบด้วยจุดเส้นตรง เส้นโค้ง ระนาบ อื่น ๆ ดังรูปดังกล่าว รูปเรขาคณิตสามมิติสามารถคลี่ออกเป็นรูปสองมิติได้ดังรูป ภาพที่ได้จากการมองรูปเรขาคณิตจากด้านต่าง ๆ ในแนวตั้งฉากกับด้านที่มองเห็นใช้เส้นทึบแสดงเฉพาะขอบที่มองเห็น และนี่คือการสรุปเนื้อหา ม.หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ